ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຕອນຄ່ຳເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ບໍ່ຈິດບໍ່ມີເວລາເຮັດຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຂ່ງຂັນເປຕັງເບິດມື້ມື້ນີ້ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ສາມາດເຮັດຄລິບໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ້ອນວ່າເພິ່ນເປີດເພງດັງພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍບໍ່ສາມາດອັດຄລິບໄດ້ ມື້ນີ້ກໍເລີຍວ່າມາເຮັດຄລິບຢູ່ທີ່ຫ້ອງການຂອງບໍ່ຈິດເອງພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າແຂ່ງຂັນກິລາເປຕັງ ມື້ນີ້ບໍ່ຈິດຜ່ານເຂົ້າຮອບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນແມ່ນແຂ່ງເປັນມື້ທີ່ສອງ ແຕ່ບໍ່ຈິດກໍບໍ່ສາມາດເກັບພາບບັນຍາກາດໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມື້ນີ້ມັນກະຊຸນລະມຸນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດເພງດັງແດ່ ເຂົາເຈົ້າເປີດ ກໍເລີຍວ່າໄປແຂ່ງນຳເຂົາເຈົ້າ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ມີເວລາເຮັດຄລິບ ມື້ນີ້ເລີຍວ່າມາເຮັດຄລິບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເອັຟ ຊີ อยู่ที่ห้องการพี่น้องเอ้ย บ่จิตเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ห้องการมื้อนี้ ຍ້ອນວ່າມັນອັນນັ້ນ ບໍ່ມີເວລາ ບໍ່ມີເວລາເຮັດວຽກມື້ນີ້ ກໍເລີຍວ່າມາເຮັດຕອນກາງຄືນເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ວຽກຕອນກາງຄືນແລ້ວກໍມາເຮັດຄລິບຢູ່ຫ້ອງການເລີຍພີ່ນ້ອງ ຍ້ອນວ່າມັນຕອນກາງເວັນຢາກແຂ່ງກິລາແດ່ ແຂ່ງກິລາເປຕັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິງຂັນ ເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດວຽກຢູ່ຫ້ອງຢູ່ຫ້ອງການນີ້ແຫຼະ ບໍ່ທັນໄປທາງໃດ ສືບຕໍ່ວຽກໃຫ້ແລ້ວກັນ ບໍ່ຈິດອັນເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ມາຫ້ອງການໜ້ອຍໜຶ່ງ ກຽມເອກະສານ ທັກທາຍສະບາຍดียามค่ำพี่น้อง อยู่บ้านบ่จิตมันมีอากาศอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาพี่น้องเอ้ย ถือว่าเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนเริ่มหยังแล้วมัน ร้อนกว่าเมื่อก่อนหลายแล้ว นุ่งเสื้อแขนสั้น เลาะกลางบ้านเลย แม่นว่าอากาศร้อนพี่น้อง เกียมเวียกอันหนึ่งพี่น้องเกียมเวียกอันหนึ่ง ก็เลยว่ามาเฮ็ดคลิปทักทายสวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เฮ็ดคลิปบ่ยาวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคลิปประมาณ สองสาม นาทีเด้อ แม่นว่ามันก็คือเว้าให้เนาะ บ่จิต ยังบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปไปได้ช่วงนี้ ก็เลยว่ามาอัดคลิปอยู่ที่ห้องการของบ่จิตเอง เพื่อ ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อจ้าเด้อ จะได้ก็ฝากติดตาม ช่องของบ่จิตแน่ ช่องสายลมถิ่นเซโนพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกช่องของบ่จิตก็ลงชีวิตแบบไลฟ์สไตล์พี่น้อง ชีวิตในแต่ละมื้อ ของบ่จิตเองเนาะอยู่ไร่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวน อยู่นี่ก็มื้อนี้ก็อยู่ห้องการพี่น้องเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกไปอัดคลิปไปพี่น้องเอ้ย ใช้ช่วงนี้แหละเฮ็ดคลิปบ่มีเฮ็ดคลิปบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้อง ตอนกลางเว้นก็ ตอนนั้นแข่งกีฬาเปตังก็เขาเจ้าเปิดเพลงพี่น้องเอ้ย บ่สามารถเฮ็ดคลิปได้ อยากเก็บอัน คลิปจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องอยู่แต่ฟังเบิ่งมื้ออื่นนะมื้ออื่นบ่จิตสิยังสิแข่งอีก และมื้ออื่นบ่จิตสิเฮ็ดคลิปเนาะ เฮ็ดคลิป บอลบ่จิตแข่งกีฬาเปตังเนาะหรือว่าสิเป็นภาพเนาะเก็บภาพบรรยากาศ มาฝากพี่น้อง อยู่ที่เดินกีฬาเปตังของบ่จิตที่บ่จิตไปแข่งเนาะมื้อนี้ก็มีรูปหลายเติบมื้ออื่นบ่จิตสิเฮ็ดคลิปตอนลง ให้พี่น้องติดตามเบิ่งเนาะพี่น้อง บ่จิตสิเฮ็ดคลิปอยู่ที่เดินกีฬาเปตังที่บ่จิตได้ไปแข่งอยู่นี่เนาะ จะได้ก็ฝากพี่น้อง ช่วยติดตามช่องบ่จิตด้วยพี่น้องเด้อติดตามคลิปตอนต่อไปคลิปที่บ่จิตจะลงมื้ออื่น คือคลิปที่ว่า คลิปการแข่งขันเนาะประมวลภาพว่าง่ายประมวลภาพการแข่งขันกีฬาเปตัง ที่บ่จิตได้ไปแข่ง มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเนาะสิบ่จิตสิเก็บภาพหลายๆภาพมาแล้วก็ประมวลภาพให้พี่น้องได้เบิ่ง ส่วนวันนี้บ่จิตสิได้ขอลาเพียงเท่านี้พี่น้อง บ๊ายบาย